ผู้หญิงเนี่ยพอเราเนี่ยเข้าสู่วัย 30 แล้วทุกคนยิ่งแม่หนูเนี่ยนะคะเข้าสู่วัย 30 บวก2 32 ปีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วริ้วรอยเนี่ยนะคะมันถาโถมเข้ามาแบบไม่ยั้งคือการที่เราใช้ชีวิตนะคะ อยู่ท่ามกลางมลภาวะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลางแดดกลางฝนนะคะ อยู่กลางฝุ่นมันทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยมีรอยตีนการิ้วรอยเนี่ยอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหลายๆคนนะคะก็ถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าจำเป็นต้องไปทำเลเซอร์หรอจำเป็นต้องไปทำ Thermage ใช่ไหมนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยทุกคนมันก็สูง สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกนะคะทุกคนวันนี้นะคะ แม่หนูจะมาตอบคำถามทำไมช่วงนี้แม่หนูแบบว่าเฮ้ยดูแลตัวเองเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้ใช่ไหมช่วงนี้แม่หนูเนี่ยก็มีการไปทำเลเซอร์แล้วก็ทำ Thermage อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่าแม่หนูเนี่ยลงไซต์งานก่อสร้างแต่บ้านยังไม่ลงเสาเข็ม หรือว่าลงเสาเข็มแล้วเนี่ยแม่หนูก็ไปตรวจไซต์งานก่อสร้างแทบทุกวันเลย แม่หนูก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ไอซ์แลนด์ต่อให้ไม่มีแดดก็มีลมและฝนนะคะทำร้ายผิวหนังเรามากๆเลย หรือว่าไปเดินตามหาตุ้มหูที่ไซต์งานก่อสร้างเนี่ยกลางแดดต่อด้วยรีวิวสถาปนิกจำเป็นไหมนะคะ ก็อยู่ท่ามกลางฝุ่นไปปลูกต้นไม้เนี่ยที่ EP ปลูกต้นไม้บนที่ดินส่วนตัว100 ล้านเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กลางแดดกลางกรุงเทพเลยนะคะ ที่สวนสนุกที่เขาใหญ่นะทุกคนก็นั่งรถแทรกเตอร์เนี่ยเข้ากลางไร่กลางนาแล้วร้อนมาก เดินตรวจตลาดของตัวเองเนี่ยกลางแดดเนี่ยช่วงสายๆคือเป็นอะไรที่ทำร้ายผิวหนังของเรามากกลับไปที่ไร่เนี่ยทุกคนแล้วก็ไปเผากุ้งเนี่ยกลางแดดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบร้อนสุดๆหรือจะเป็นไซต์งานก่อสร้างที่แม่หนูไปปลอมตัวเป็นคนงานเนี่ยตรงนี้เนี่ยแม่หนูลงจริงทำจริงตากแดดจริงเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงล่องเรือริมแม่น้ำบางปะกงนะคะกลางแดดรีวิวบ้านไม้100 ล้านเนี่ยก็ร้อนมากเช่นกันสวนสนุกที่เขาใหญ่นะคะ แม่หนูเนี่ยนะคะก็ไปสร้างภูเขาใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กลางแดดช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์ด้วยนะกลับมาที่ไซต์งานก่อสร้างท่ามกลางแดดท่ามกลางฝุ่นนะทุกคนไซต์งานก่อสร้างเป็นอะไรที่ฝุ่นเยอะมากจริงๆนะคือกลับมาเนี่ยต้องขัดตัวเลยแล้วขี้ไคลไหลมาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะไปรีวิวรถนะคะส่วนตัว What's in my bag เนี่ยแม่หนูจะค่อนข้างออกไซต์งานตลอดก็คือออกไปที่นอกเราจะไม่ได้แบบถ่ายทำที่บ้านนะคะไปฝึกขับรถเกียร์อัตโนมัติเนี่ยแม่หนูก็ออกไปข้างนอกนะทุกคนพาน้อง R2 เนี่ยไปสวนสนุกส่วนตัวเนี่ยแทบทุกเดือนเลยนะคะมันเลี่ยงไม่ได้อะทุกคนที่แบบจะไม่เจอแดดไม่เจอฝนนะโดยเฉพาะแดดช่วงบ่ายๆเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยเราก็ต้องแบบคำนึงถึงแสงสวยๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงสวยๆเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยแดดที่ทำร้ายผิวหนังรีวิวรถ buggy เนี่ยเสร็จออกมาแล้วเนี่ยแม่หนูก็ต้องไปขับจริงใช้จริงใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กลางแดดและรีวิวบ้านเนี่ยมันมีชั้น3อะตอนที่มันยังไม่มีหลังคา มันก็เป็นอะไรที่ร้อนมากๆเลยนะหรือว่าทำบุญ9วัดในช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ ร้อนมากๆเลยนะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนวัดไปเรื่อยๆจนครบ 9 วัด หรือจะเป็น EP ที่แม่หนูเนี่ยก็มีปัญหาบ้านหลายหลัง หรือจะเป็นแบบของขวัญจากคุณปู่คุณย่าให้เนี่ยเรียกได้ว่าแม่หนูเนี่ยก็ต้องเดินเนี่ยอยู่ท่ามกลางมลภาวะในกรุงเทพมหานครไซต์งานก่อสร้างอย่างที่บอกไปทุกคนต่อให้มีหลังคาแล้วอ่ะมันก็ยังเป็นอะไรที่มีฝุ่นเนี่ยเยอะแยะต่างจังหวัดเนี่ยแม่หนูก็จะแบบโดนดินโดนทรายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำร้ายผิวหนังของเราเช่นกัน เวลาแม่หนูลงงานจริงอ่ะแม่หนูรีวิวค่อนข้างละเอียดนะคะ พาทุกคนดูเนี่ยทุกซอกทุกมุมเลยเรียกได้ว่ากลางแดดกลางฝนแม่หนูไม่เคยกลัวเลย หรืออย่างบาง EP ที่ไม่ได้โดนแดดอะอยู่ใต้แบบหลังคาทุกคนอยู่ตรงในส่วนของไซต์งานชั้นหนึ่งอะมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนเห็นภาพไหมคะว่ามันโดนมลภาวะตลอดเวลา หรืออย่างเช่นเนี่ยล่าสุดเลยนะคะทุกคน renovate ส่วนข้างบ้านเนี่ยทุกคนมันเป็นอะไรที่ทุกคนคะแม่หนูถ่ายทำตอนเที่ยงวันผู้หญิงเนี่ยพอเราเนี่ยเข้าสู่วัย 30 ริ้วรอยมันถาโถมเข้ามาแบบไม่อยากมีรอยตีนการิ้วรอยเนี่ยอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งหลายๆคนนะคะก็ถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าจำเป็นต้องไปทำเลเซอร์หรอจำเป็นต้องไปทำ Thermage ใช่ไหมนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยทุกคนมันก็สูง แม่หนูเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ในราคาที่ถูกกว่าหลายเท่านะคะ แต่ก็ได้เห็นผลเช่นเดียวกัน ก็ใช้มา 2 อาทิตย์ชอบมากชอบจนแบบตอนนี้ต้องซื้อมากักตุนเนี่ยเพื่อเก็บไว้ใช้แล้ว นั่นก็คือ Loreal Revitalift Pro Retinol Serum นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดคิดค้นนะคะ โดยแพทย์เชี่ยวชาญเนี่ยนานถึง 30 ปีทางแบรนด์นะคะ เขาก็เคลมว่าเป็นนวัตกรรมนะคะลดเลือนริ้วรอยเส้นต่อเส้นภายใน 1 เดือนเลย ทุกคนทาไปนะคะ ทั่วหน้าเนี่ย1เดือนเนี่ยริ้วรอยเนี่ยจะจางลงอย่างเห็นได้ชัดส่วนผสมของเขานะคะ ก็สุดปังมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่าง Pro Retinol นะคะ แล้วก็ Anti Wrinkle Essence Pro Retinol เนี่ยทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาจะเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A ในส่วนของ Anti Wrinkle Essence นะคะ ก็จะมีสารสกัดมากมายนะคะ มีสารสกัด Centella Asiatica นะคะ ที่เรารู้จักกันก็คือสารสกัดจากใบบัวบกนั่นเองค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะเป็น skincare พรีเมียมชั้นนำเนี่ยนะคะ ที่เขาจะใช้สารส่วนนี้ ซึ่งเขาก็ได้รับสมญานามว่า Leaf of Life นะคะ ที่แปลว่าใบไม้แห่งชีวิตตามชื่อนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีสารสกัดจากโปรไซเลนไฮยาลูรอนิกนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีจาก Dermalift ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เขาใส่มาถึง 4% นั่นเองค่ะ ช่วยนะคะในการสร้างคอลลาเจนของเรากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราแล้วก็ป้องกันนะคะ การเสื่อมสลายคอลลาเจนในชั้นผิวของเรานั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูเนื้อเซรั่มกันดีกว่าค่ะทุกคนบอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้นะคะ แม่หนูใช้มาแล้วประมาณ 2 อาทิตย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจสุดๆเลยนะคะ ที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยนะคะ มีความเบาบางมากทุกคนคือไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ลักษณะของน้องเขาจะเป็น gel base ที่เป็นโมเลกุลระหว่าง oil และก็น้ำนั่นเองเนาะซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังของเราได้อย่างไวมากเลยนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถที่จะทาน้องเขาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะทุกคนก็คือทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ รับรองได้นะคะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะคะ เพราะว่าเนี่ยทุกคนผ่านไปแค่ไม่กี่วินั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือซึมซาบเข้าสู่ผิวแล้วนะคะ คือด้านนี้คือด้านที่แม่หนูทานะคะ แล้วก็ด้านเนี้ยคือด้านที่แม่หนูไม่ได้ทาจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าด้านที่ทาเนี่ยจะมีความฉ่ำวาวม มากๆนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะซึ่งหลังจากที่แม่หนูใช้ไปราว2อาทิตย์ริ้วรอย 8 จุดนะคะ ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าผากร่องแก้มลึกรอยใต้ตาแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณลำคอรวมถึงนะคะ บริเวณร่องมุมปากของเราด้วยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือรอยตีนกานั่นเองทุกคนคือก่อนหน้านี้เวลาเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเส้นเนี่ยจางๆขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ใช้มา2อาทิตย์เนี่ยนะคะริ้วรอยเนี่ยนะคะ ก็จางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนั่นเองเนาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คุณสมบัติสุดปังขนาดเนี้ยทุกคน ขวด 30 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,299 บาทเท่านั้น หาซื้อได้นะคะที่ Loreal Official ทาง Shopee และ Lazada หรือจะเป็นทางวัตสันนะคะ หรือวัตสันออนไลน์ก็ได้เช่นกันค่ะ ตัวเองใช้เองใช้เราชอบนะคะ ก็ซื้อให้ยายหนูด้วยที่สำคัญก็คือราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วถ้าเราเนี่ยใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์นะคะลายอื่นๆของเขาเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย อย่างตัวแม่หนูเองเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ผิวแห้งใช่ไหมคะ จะใช้เป็นตัว Hyaluronic Acid Serum เนี่ยของ Loreal เนี่ยที่เคยรีวิวไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกวันนี้นะคะก็ยังใช้อยู่นะคะ หมดไปหลายขวดแล้วเนาะซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยแม่หนูก็ใช้เป็น day cream night cream เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื่นใช่ไหมว่าเป็นเรื่องของ hyaluronic แต่แม่หนูเนี่ยก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นการเสริมทับเข้ามานะคะ ในการจัดการเรื่องริ้วรอยเนาะทุกคนเพราะว่าริ้วรอยของเราเนี่ยพอเข้าสู่เลข3อ่ะก็จะเห็นได้ชัดคือจริงๆแล้วเราไม่อยากนับแล้ววันเกิดของเราเพราะแม่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการนับถอยหลังที่แบบเฮ้ยคอลลาเจนฉันหมดไปอีก1ปีแล้วคอลลาเจนฉันหมดไปอีก1ปีแล้วแบบฉันจะทำยังไงดีที่น่ากังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยสมบักสะบอมมากนะคะสมบุกสมบันมากเลยแม่หนูต้องไปตากแดดตากฝนนะคะคลุกดินคลุกทรายเนี่ยตลอดเวลานั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยแม่หนูเนี่ยถึงดูแลผิวเป็นพิเศษ ก็อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาริ้วรอยเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหลังตีนกาอะไรอย่างที่ทุกคนเป็นเนาะนอนน้อยอดนอนทำงานหนักยิ่งช่วงนี้แบบว่า work from home ด้วยแม่ๆบางคนเนี่ยก็ต้องแบบสอนลูกแบบเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมบางทีเราก็แบบอดหลับอดนอนทำให้ผิวของเราเนี่ยดูอ่อนล้าดูร่วงโรยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะหมั่นนะคะ ดูแลผิวของเราเนี่ยให้ดีก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram พี่ดาทิพย์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วคราวหน้าแม่หนูจะพาทุกคนไปทำอะไรรีวิวอะไรอีกก็ติดตามได้ในตอนต่อๆไปนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย